อ่าฮะ Okay, okay. How about I give you one minute? One minute.
I have to guess
Uh, no, to guess how, uh, what?
how much they weigh.
Yeah.
어떻게? How do I know?
Uh, here. So,
Oh, you have?
you see?
Oh, okay, okay. three point seven.
You see? โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะให้อ่าเวลาพี่มาร์คหนึ่งนาทีนะครับผมสำหรับการตรวจสอบแล้วเดี๋ยวให้เขาเริ่มถ่ายเลยนะครับผม จับเวลาเลยครับ
Was
จะแปลยังไงดีเนี่ย Was <laughs> You can you can
There's no difference.
you can lift it up. You can feel. เอ้าเรายกมาตรงนี้ทำไม <laughs> โอ้ฉลาดนะครับผม โอเค อันนี้เราสามารถให้มาร์คใช้เครื่องเครื่องชั่งน้ำหนักได้ไหมครับเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้เนาะโอเคโอเคเออถามทำไม <laughs> You ready? โอเคครับ ผมอยากรู้จังเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ <laughs> You good, bro? Why you keep switching?
Because much, much I'm, I'm matching it.
Ah, you mentioned it.
Okay, I think.
Okay, so you think number four is one point two kilo, right?
Yes.
And then number one is one point three. Uh, number three is one point four. And then you think three point six?
Yes.
Oh, three point seven. <laughs>
Okay. Final answer.
Final answer. โอเคครับผมพี่มาร์คคิดว่าประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
Okay. Yeah. Come on.
You good?
Yeah.
โอเค เรามาดูนะครับว่าพี่มาร์คจะทายถูกหรือไม่นะครับผม งั้นเรามาดูกับกล่องแรกกันก่อนเลยนะครับผม
Oh my gosh.
หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับผม เอาชั่ง
Oh.
โอ้
Oh. It's right.
you right. ถูกต้องครับผม One point for you. You need to you need to make it three.
I think I, I think I have five points.
โอ้โอเค โอเคครับ กล่องที่สองนะครับผม หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ มาดูกันนะครับผม ถูกต้องครับ ว้าว กล่องที่สี่ครับผม เอ้ยกล่องที่สามครับ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับ
one hundred percent, one hundred percent.
ตบมือให้กับพี่มาร์คหน่อยครับผม
Okay, this one I don't know. This one I don't know.
ว้าว โอเค สามจุดหก กิโลนะครับ กล่องที่สี่ ถูกต้องครับ ว้าววู้มีกล่องสุดท้ายก็คือถูกต้องแน่นอนนะครับผม โอเคงั้นพี่มาร์คถูกทั้งหมด ห้า ข้อครับผม Okay, you can open now.
Is this?
See you <laughs> Put your families. โอเค ดูกล่องที่สองกันนะครับผม มาอ๋อไม่ดูอ่ะ
Oh, okay.
<laughs> I don't know what is it. อ่ากระสอบทรายนะครับผม โอเค Your merch.
Merch.
Yep.
You guys want it?
อยากได้ใช่ไหมครับผม อยากได้ใช่ไหมครับ
Okay.
ซื้อหน้างานนะครับผม แตงโมนะครับ
Tingmo Pan.
โอ้โหแป๊บหนึ่งนะ แตงโมครับ เท่าหัวพี่มาร์คเลยครับผม <laughs> Same size same shape ครับผมแล้วก็เป็นอ่ากล้วยสับปะรดแล้วก็ส้มนะครับผมยังไงพี่มาร์คตอบถูกทั้งหมด ห้า ข้อนะครับตบมือให้กับพี่มาร์คด้วยครับ Good job no penalty today ไม่ต้องโดนรับบทลงโทษนะครับผม โอเค ไปครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมที่ สองกันเลยนะครับผม